ต้องรู้ตัวตั้งแต่ประถมนะครับว่าตัวเองเป็นคนที่มี passion กับในวิชาที่เป็น lab มากๆครับ ซึ่ง BBTech ครับก็เป็นเอ่อคณะที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่ามีสาขาแบบค่อนข้างให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเป็นทาง Marine เอ่อ Microbial หรือว่าเราจะเป็น Food Tech ก็มีครับ สัดส่วนคะแนน Interview ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ โดยมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ Part Interview เป็นส่วนที่สำคัญมากๆ เกือบมากที่สุดเลยนะครับ เป็นเหมือนส่วนที่จะตัดสินชะตาของเราจริงๆเลยครับตั้งก็ตัดสินใจในการลงคอร์ส Interview ครับกับพี่สร้อยพี่สอนครับ ถ้าเราไปถามใครไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือว่าใครๆก็แล้วแต่ว่าเรียนสัมภาษณ์ที่ไหนดี จะเตรียมตัวสัมภาษณ์ยังไงดีนั่นก็มั่นใจแล้วนะครับว่ามากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ต้องตอบว่าต้องมาเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนครับ เพราะว่าพี่ๆทุกคนนะครับก็ friendly มากๆครับต้องรู้สึกมีความสุขแล้วก็happy มากๆทุกครั้งที่ได้เรียนครับ หลังจากที่เรียนแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่พูดได้มีลำดับขั้นตอนมากขึ้นครับ พี่ๆก็จะมี mock interview ให้นะครับ ก็คือการสอบสัมภาษณ์เสมือนจริงครับ โดยเติ้งก็ต้องตอบเลยนะครับว่า mock interview นี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆครับทำให้เราเตรียมตัวลงสนามจริงได้อย่างมั่นใจครับ Boot Camp น่าจะเป็นส่วนที่เติ้งรู้สึกว่า enjoy มากๆเลยนะครับ พอออกมาจากห้องสัมภาษณ์จริงๆแล้วเหมือนยกโลกทั้งใบออกจากอกไปเลยครับ เราก็รู้สึกว่าเราได้เป็น the best version ของตัวเองไปในห้องสอบไปแล้ว ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับที่คอยให้คำปรึกษามาโดยตลอด วิชาที่พี่ๆให้มาเป็นประโยชน์มากๆ แล้วก็เป็นวิชาที่จะสามารถติดตัวเราไปได้ตลอดชีวิตเลยครับ สวัสดีครับติวเต้นะครับ จบจากเรียนหอวังครับ แล้วตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่ BBTech ครับ หรือว่า Biotechnology จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ส่วนในคำถามแรกนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้าเรียนในคณะนี้นะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปในสมัยประถมครับต้องรู้ตัวตั้งแต่ประถมนะครับว่าตัวเองเป็นคนที่มี passion กับในวิชาที่เป็น lab มากๆครับ แล้วต่อมาในช่วงมัธยมก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ perform ได้ดีในด้านวิชาที่เป็น biology ครับ แล้วก็ตัวอย่างที่ทำให้ต้องเลือกตัดสินใจเรียนนะครับ อย่างเช่นช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ เหมือนก็ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของด้าน biotechnology มากขึ้น แล้วช่วงเวลาประมาณม สี่ หรือม ห้า ที่ต้องตัดสินใจว่าในอนาคตมหาวิทยาลัยเราจะตัดสินใจไปในเส้นทางไหนดี หลังจากนั้นก็เริ่มหาข้อมูลครับ แล้วก็มาเจอกับ BBTech ซึ่ง BBTech ครับก็เป็นเอ่อคณะที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่ามีสาขาแบบค่อนข้างให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเป็นทาง Marine เอ่อ Microbial หรือว่าเราจะเป็น Food Tech ก็มีครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เติ้งตัดสินใจเข้าเรียนในคณะนี้ครับ โดยคำถามต่อมานะครับก็คือเราสามารถใช้คะแนนอะไรยื่นได้บ้างครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องแบ่งคะแนนออกเป็น สาม ส่วนก่อนครับ นั่นก็คือส่วน Math Eng แล้วก็ Interview ครับ โดย Math กับ Eng นะครับจะแบ่งออกเป็นอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ส่วน Interview เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ โดยคะแนน Math นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้ง SAT Math ครับ แล้วก็ CU AAT ก็ได้ครับ ในส่วนคะแนน Eng นะครับก็สามารถใช้เป็น IELTS หรือว่าจะใช้เป็น SAT Verbal ก็ได้ครับ โดยคะแนนแต่ละตัวนะครับก็จะมี requirement ของตัวเองอยู่ครับ ก็อยากให้ทุกคนดูคะแนนในส่วนนี้ให้ดีนะครับ ถ้าถามว่านอกจากคะแนนที่เรายื่นไปแล้วนะครับ คะแนน interview ยังสำคัญอยู่ไหมก็ต้องตอบเลยนะครับว่าสำคัญมากๆครับ เพราะว่าสัดส่วนคะแนน interview ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ โดยมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็เติ้ลก็ได้ไปสอบถามเพื่อนบางคนมาแล้วนะครับ ว่าคนนี้ได้คะแนนใน part อื่นๆนะครับ อย่างเช่น Math กับ Eng ไม่ได้คะแนนเท่ากับเพื่อนอีกคนนึง แต่ว่าเขาก็ติดครับ เพราะว่าเขาทำใน part ส่วนของ interview ได้ดีมากๆครับ ซึ่งอันนี้ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า part interview เป็นส่วนที่สำคัญมากๆ เกือบมากที่สุดเลยนะครับ เป็นเหมือนส่วนที่จะตัดสินชะตาของเราจริงๆเลยครับ หลังจากนั้นพอระยะเวลาที่จะสัมภาษณ์ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับเติ้ลก็ตัดสินใจในการลงคอร์ส interview ครับกับพี่สร้อยพี่สอนครับ เพราะว่าโดยการเรียน interview นะครับก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เรา improve ในการด้านการพูดของเรา แล้วก็ด้านการตอบคำถามของเรายังไงให้มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าเรามีระยะเวลาจำกัดในการตอบคำถามแค่ สอง นาทีต่อฐานนะครับ โดยในรายละเอียดในการสัมภาษณ์นะครับเติ้ลจะตอบในคำถามต่อๆไปนะครับ โดยถ้าถามว่ามาเจอกับพี่สร้อยพี่สอนได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงที่หาข้อมูลเกี่ยวกับ BBTech นะครับเติ้ลก็เลยลอง search เข้าไปใน YouTube แล้วก็มีคลิปของพี่สร้อยพี่สอนที่ทำการแนะนำคณะอยู่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเราไปถามใครไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือว่าใครๆก็แล้วแต่ว่าเรียนสัมภาษณ์ที่ไหนดี จะเตรียมตัวสัมภาษณ์ยังไงดีนั่นก็มั่นใจเลยนะครับว่ามากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ต้องตอบว่าต้องมาเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนครับ เพราะว่าพี่สร้อยพี่สอนมี Hall of Fame ที่แสดงให้เห็นว่ารุ่นพี่รุ่นที่ผ่านๆมาประสบความสำเร็จในการเข้าคณะที่ฝันของตัวเองไปมากเยอะแค่ไหนนะครับ โดยก่อนเรียนนะครับก็มีความกังวลแล้วก็ความเครียดอยู่บ้างครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าบรรยากาศในคลาสจะเป็นยังไงบ้าง เพื่อนจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็พี่ๆสอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่พอเข้าไปเรียนจริงๆแล้วทุกอย่างสนุกมากครับ แล้วก็มีความสุขมากๆ เพราะว่าเพื่อนทุกคน friendly มากๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เรียนออนไลน์ หรือว่าไปเจอที่ Bootcamp หรือแม้กระทั่งในวันที่ไปสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับก็ friendly มากๆครับ ต้องรู้สึกมีความสุขแล้วก็ happy มากๆทุกครั้งที่ได้เรียนครับ โดย part ที่เต้งชอบมากที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นใน part ที่เราต้องตอบคำถามเป็นรายคน แล้วก็เหมือนแชร์ไอเดียให้เพื่อนๆฟังครับ เพราะว่านอกจากการที่เราได้พูดให้เพื่อนฟังแล้ว เราก็เป็นเหมือนการที่เราได้รับรู้ถึงมุมมองของคนอื่นด้วยครับ ว่าเราจะสามารถนำไอเดียของเพื่อนๆ มาปรับเข้ากับไอเดียของเราได้ยังไงให้เป็น better version ของเราครับ โดยถ้าถามว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังเรียนนะครับนั่นก็ต้องตอบเลยนะครับว่าต้องรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาในด้านการพูดขึ้นเยอะมากๆครับ เพราะว่าตอนแรกนะครับก็ไม่ค่อยมั่นใจในการที่จะตอบคำถามครับ แต่ว่าหลังจากที่เรียนแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่พูดได้มีลำดับขั้นตอนมากขึ้นครับ โดยมีประโยชน์มากครับในการที่เราจะเล่าเรื่องให้กับอาจารย์ฟังครับ และหลังจากนั้นนะครับตั้งก็รู้ว่าเราต้องพูดยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดในระยะเวลาที่จำกัดมากๆครับ โดยพี่ๆก็สอนเทคนิคต่างๆมามากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาตัวเอง เยอะๆครับ เพราะว่าจะเป็นการที่ทำให้อาจารย์รู้ว่าเรามีข้อดีอะไรบ้าง เรามี passion กับด้านนี้ยังไงบ้างครับ โดยการฝึกฝนนะครับ ก็เราก็ต้องฝึกพูดกับตัวเองบ่อยๆครับ อย่างเช่นการพูดหน้ากระจกหรือว่าการพูดกับกล้องครับ โดยแม้แต่การส่งการบ้านให้พี่ๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่พี่ๆตรวจการบ้านแล้วครับ เราก็จะได้ feedback กลับมาว่าเราต้องปรับแก้ยังไงบ้าง แล้วเราต้องเพิ่มหรือว่าเราต้องตัดตรงไหนออกบ้าง ที่จะทำให้คำตอบของเราตอบออกไปอย่างมีประสิทธิภาพได้มากที่สุดครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าหลังจากที่เราเรียนจบคอร์สไปแล้วปุ๊บพี่ๆก็จะมี mock interview ให้นะครับก็คือการสอบสัมภาษณ์เสมือนจริงครับโดยเติ้งก็ต้องตอบเลยนะครับว่า mock interview นี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆครับเพราะว่าทำให้เติ้งรู้ว่าเข้าไปในห้องสัมภาษณ์แล้วเราต้องเจอคำถามแนวไหนบ้าง ซึ่งช่วยลดความตื่นเต้นในวันจริงไปได้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็พอ mock interview เสร็จปุ๊บพี่ๆก็จะให้ feedback มาครับว่าเราควรปรับแก้ตรงไหนบ้างครับโดย mock interview ก็จะเป็นเหมือนจัดขึ้นในไม่กี่วันก่อนวันสัมภาษณ์จริงครับก็เหมือนทำให้เราเตรียมตัวลงสนามจริงได้อย่างมั่นใจครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือ Boot Camp น่าจะเป็นส่วนที่เต้งรู้สึกว่า enjoy มากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเรียนออนไลน์กันมาหลายวันมากๆครับ วันนี้นะครับเราก็จะเป็นเหมือนวันที่ได้พบเจอเพื่อนๆ รวมถึงพี่สร้อยพี่สอนด้วยครับ โดยในช่วงเช้านะครับก็จะเป็นช่วงที่พี่สร้อยพี่สอนขึ้นมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆ ในวันสัมภาษณ์นะครับว่าเราจะพิชิตคณะในฝันของเราได้ยังไง แล้วต่อมาในช่วงบ่ายนะครับเราก็จะแยกออกเป็นแต่ละคณะครับแล้วเราก็จะไปเจอเพื่อนๆในคลาสที่มีความสนใจเหมือนกันครับหลังจากนั้นเราก็เริ่ม make friend ครับ โดยต้องรู้สึกว่าการ make friend กับเพื่อนๆที่จะไปสัมภาษณ์ด้วยกันนะครับ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าพอไปในวันจริงปุ๊บเราเหมือนเรามีเพื่อนเราลดความกังวลลงไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็ต้องตอบเลยนะครับว่าคุกกี้ของแม่พี่สร้อยอร่อยมากๆจริงๆครับ หลังจากที่เราเรียนสัมภาษณ์เสร็จแล้ว หลังจากที่เราเตรียมคะแนนของเรามาเป็นปี สอง ปีนะครับ โดยวันก่อนสัมภาษณ์จริงประมาณ สองถึงสาม วันนะครับนั่นก็ต้องหาที่พึ่งทางจิตใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปไหว้พระนะครับ หรือว่าจะเป็นการไปไหว้พระพิฆเนศที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ การไหว้พระแม่ลักษมีที่เกสรวิเลจครับ รวมถึงรูปปั้นสองรัชกาลที่จุฬาลงกรณ์นะครับ แต่ว่าพอกลับบ้านมาปุ๊บนั่นก็เริ่มกลับมาทบทวนเนื้อหาของตัวเองที่ต้องพูดในวันพรุ่งนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ต้อง remind ตัวเองไว้เสมอครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราทำได้ดีได้มากที่สุดครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีสติมากๆนะครับในวันที่ก่อนสอบสัมภาษณ์นั่นก็รู้เลยครับว่าทุกคนเครียดแล้วก็มีแรงกดดันต่างๆมากมาย แต่ก็ทุกคนต้องสู้นะครับ เพราะว่าชีวิตคือชีวิตของเราครับ แล้วก็เราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วก็ขอให้วันก่อนสัมภาษณ์ทุกคนมีสติมากๆครับ พอมาถึงในวันสัมภาษณ์จริงนะครับก็ต้องตอบเลยนะครับว่าเป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆเลยครับแต่ว่าพอไปถึงห้องที่นั่งรอสัมภาษณ์ใช่ไหมครับนั่นก็ได้เจอเพื่อนๆที่มาจากคลาสเดียวกันครับหลังจากนั้นก็ได้คุยกันแล้วก็เหมือนลดความตื่นเต้นได้ลงไปเยอะเลยครับโดย ในการสัมภาษณ์ของคณะ BBTech นะครับจะไม่ค่อยเหมือนกับคณะอื่นมากเท่าไหร่ครับ โดยการที่เราต้องตอบคำถามที่เป็น critical thinking ทั้งหมด ห้า คำถาม โดยในโต๊ะสุดท้ายนะครับก็จะมีเวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับในการให้เราตอบคำถาม academic โดยคำถามก็จะแบ่งออกเป็น category ต่างๆ เขาก็จะเป็นกองคำถามครับ หลังจากนั้นก็จะให้เราเลือกคำถามแต่ละใบขึ้นมา อาจารย์ก็จะถามคำถาม ส่วนเรามีหน้าที่ในการตอบว่าคำถามที่อาจารย์ถามมานั่นคือถูกหรือว่าผิด หลังจากนั้นเราก็ให้เหตุผลในการ support คำตอบของเราไปครับ โดยหลังจากที่เราตอบคำถามเสร็จหมดแล้วนะครับ ในส่วนตัวตั้งจะเหลือเวลาประมาณ หนึ่ง นาทีครับ หลังจากนั้นก็เลยยื่นพอร์ตของตัวเองไปให้อาจารย์ แล้วก็โฆษณาตัวเองหาจุดเด่นของตัวเอง ทั้งหมดทุกอย่างต้องยัดเข้าไปให้อาจารย์ทีเดียว แล้วก็พอออกมาจากห้องสัมภาษณ์จริงๆแล้วเหมือนยกโลกทั้งใบออกจากอกไปเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้เป็น the best version ของตัวเองไปในห้องสอบไปแล้ว หลังจากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นยังไงนั่นก็อยากให้ทุกคนนะครับภูมิใจในตัวเองแล้วก็บอกตัวเองไว้เสมอว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วครับ พอถ้าถามว่าวันประกาศผลจริงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องตอบเลยนะครับว่าเช้าวันนั้นต้องจำทุกอย่างได้ดีมากๆครับ ตื่นเช้ากว่าปกติมากๆ เพื่อจะมารอผลสัมภาษณ์ โดยที่ไปถามรุ่นพี่ปีก่อนนะครับ รุ่นพี่ปีก่อนก็บอกว่าคะแนนผลสัมภาษณ์นะครับจะออกประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ นั่นก็นั่งเล่นเกมไปเรื่อยๆ พอ เก้าโมงปุ๊บก็ไม่ได้อะไร พอ เก้าโมงยี่สิบนั่นก็ยังนั่งเล่นเกมต่อ หลังจากนั้นก็เลยเข้าไปเช็คเมล สรุปผลสัมภาษณ์คือออกมาแล้ว หลังจากนั้นก็ทำอะไรไม่ถูก มือไม้สั่นไปหมด แล้วก็ลองเปิดเมลดู คำแรกที่ขึ้นมาก็คือ congratulation หลังจากนั้นก็แบบดีใจมากๆครับ หลังจากนั้นก็ตะโกนทั่วบ้านเลยครับว่าติดจุฬาแล้ว พ่อไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่ทุกคนก็ดีใจกันหมดเลยครับ เพราะว่าเหมือนต้องทำความฝันของตัวเองได้สำเร็จแล้วครับ แล้วก็เราได้เป็นลูกพระเกี้ยวจริงๆแล้วครับ โดยความรู้สึกที่มีต่อพี่ๆนะครับก็คือต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับที่คอยให้คำปรึกษามาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เรียน interview ด้วยกันหรือว่าช่วงที่วันที่สอบจริง เพราะว่าหลังจากวัน interview เสร็จแล้วปุ๊บตั้งก็เหมือนไลน์หาพี่สร้อยพี่สอนครับว่าเออเป็นยังไงบ้างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นก็เหมือนพี่ๆก็ให้กำลังใจมาดีมากๆเลยครับว่าเราสามารถทำได้แล้วก็รู้สึกว่าวิชาที่พี่ๆให้มาเป็นประโยชน์มากๆแล้วก็เป็นวิชาที่จะสามารถติดตัวเราไปได้ตลอดชีวิตเลยครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากนะครับ โดยในส่วนสุดท้ายนะครับก็อยากฝากถึงน้องๆที่จะเข้ามาใน BBTech ในปีต่อไปนะครับว่าก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับเพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วเราจะไม่มีคำว่ารู้งี้หรือว่าน่าจะเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราทำเต็มที่ไปแล้วเราใส่ทุกอย่างสุดแล้วก็มั่นใจในตัวเองไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเต้นก็เชื่อว่าทุกคนจะภูมิใจในตัวเองเสมอครับใครมีคำถามอะไรก็สามารถมาถามใน ไอ จี ส่วนตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวเต้นจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็เอออยากให้ทุกคนมั่นใจในตัวเองมากๆครับเพราะว่าเราต้องเป็น the best version ของตัวเองแล้วก็ทุกคนมี potential ของตัวเองทุกคนสามารถสอบติดในคณะที่ตัวเองฝันได้อยู่แล้วครับทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็มาเจอกันในรั้วจามจุรีด้วยกันนะครับบ๊ายบาย